ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับได้มารีวิวนะครับให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ากิจกรรมตัวใหม่นะครับเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นและเหมาะสำหรับสายฟรีนะครับถ้าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ skin ปืนนะครับที่แบบว่ามี stat โหดๆนะครับและสุดเท่ๆนะครับเนาะก็ต้องเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับกิจกรรมที่พี่หมายถึงในปัจจุบันนี้นะครับและกำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่าจะทำการแจกให้แบบฟรีๆถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผนึกคริสตัลแบบฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะทำการนะครับก็คือแบบว่าแจกให้แบบฟรีๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับและอัปเดตเข้ามาเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเนาะแต่ละอันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนไม่ดูคลิปนี้นะครับก็ถือว่าจะพลาดมากๆเลยนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของกิจกรรมของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำรายการนี้มาโดนแล้วนะครับก็แบบว่ารายการนี้นะครับเนาะก็เป็นรายการที่แบบว่าช่องกิจกรรมหรือว่าบอกกิจกรรมล่วงหน้านี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมผนึกคริสตัลแบบฟรีๆนะครับที่แบบว่าจะสามารถนะครับรับได้นะครับประมาณวันที่ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับก็พี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับก็รอได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับอัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนนะครับเนาะถ้าอัปเดตเข้ามาปานนี้นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับถ้าอยากได้ก็อย่าพลาดนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับอยู่เซิร์ฟนอกอยู่นะครับเนาะและกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับถามว่ากิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงนะครับก็คือสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเล่นโคตรง่ายเลยนะครับเพราะว่าแต่ละวันนะครับเราจะได้ไปทำภารกิจรายวันนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ login เข้ามานะครับสังหารศัตรูให้ได้นะครับแล้วก็ทำ damage ให้ครบวิ่งให้ครบอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถรับได้แล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับเนาะเราก็สามารถรับในส่วนของนะครับก็คือผนึกคริสตัลได้แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือต้องได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ ดีมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็อย่าพลาดละกันนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับแต่ก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คือยังไม่รู้นะครับแต่ก็ได้รู้แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตเข้ามานะครับเราสามารถมาแลกชุดฟรีได้นะครับเนาะและชุดนะครับก็จะมีการอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็มีให้แลกเยอะแยะมากมายตามนี้นะครับทุกคนไม่ใช่ว่าจะมีให้แลกนิดเดียวแล้วนะครับเนาะก็จะเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับและแต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะครับย้ำนะครับว่าแต่ละเซิร์ฟนะครับจะแตกต่างกันออกไปนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับที่แบบว่าสามารถแลกได้นะครับก็มีทางด้านของชุดผู้หญิงประมาณนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะแล้วก็มีชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเมื่อก่อนสามารถแลกได้นะครับก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีชุดผู้ชายตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแน่นอนนะครับเนาะสำหรับชุดผู้ชายตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับก็เป็นชุดแมวนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นชุดที่หลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้มานานมากๆแน่นอนนะครับเนาะสำหรับชุดประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของซิงเกิลสูงตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาอีกไม่นานนะครับอีกประมาณสองสัปดาห์นะครับก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือกิจกรรมเสียงสูงตัวต่อไปนะครับเนาะเรียกได้ว่าสวยมากนะครับก็มีซุปเปอร์หญิงเป็นตัวแมวนะครับเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนก็ถือว่าสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับสายฟรีก็มีทางด้านของ skin ปืนนะครับที่แบบว่าได้เป็นวันนะครับแล้วก็มี skin กระเป๋าด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีจะได้นะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าประมาณนี้นะครับก็เท่มากนะครับเนาะก็เป็นสีฟ้านะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับสายเติมนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของนี่เลยนะครับ skin รถนะครับที่แบบว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเนาะสำหรับ skin รถตัวนี้นะครับก็ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากทำ bug นะครับ skin รถตัวนี้นะครับเนาะจะทำได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโปรไฟล์สายฟรีนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็ยังเหลือทางด้านของสเก็ตบอร์ดสำหรับสายเติมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสเก็ตบอร์ดสายเติมนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโฮจิ้งนะครับเอฟเฟกเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับ skin ระเบิดนะครับเนาะก็เป็น skin ระเบิดน้ำแข็งนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเอฟเฟกเยอะมากนะครับสำหรับ skin ระเบิดน้ำแข็งนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสุดจัดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของพื้นหลังนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นพื้นหลังสายฟรีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยไม้เบสบอลนะครับที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์รอบๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไม้เบสบอลนะครับก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะเรียกได้ว่าสายเติมได้แน่นอนนะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับเนาะก็คือทุกคนอยากได้แน่นอนนะครับสำหรับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกระเป๋านั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าเท่จัดๆนะครับเนาะก็เป็นมังกรน้ำแข็งมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกระเป๋าสะพายหลังนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกระเป๋านะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นมังกรมาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเลเวลแปดสิบนะครับก็จะได้ในส่วนของหน้ากากไปนะครับสำหรับสายฟรีนะครับก็ถือว่าสุดแน่นอนนะครับแล้วก็ ice wall สำหรับสายฟรีก็มีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของอันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็น ice wall นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าโคตรใหญ่โคตรหนาเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ ice wall ตัวนี้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยมากเท่มากนะครับเนาะสำหรับ ice wall นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดเลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับสายเติมยังจะมีทางด้านของซูเปอร์ไซนะครับเนาะที่แบบว่ามีประมาณนี้นะครับสำหรับซูเปอร์ไซนะครับก็เท่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับ skin ผู้ชายนะครับเนาะก็รวมทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แบบว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถนะครับเนาะเล่นได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับและของที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็โคตรสุดเลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะอย่าพลาดละกันนะครับเพราะว่ามีทั้งของฟรีและมีทั้งของเติมนะครับแต่พี่แนะนำให้เติมดีกว่านะครับถ้าคนไหนไม่มีเพชรนะครับก็อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเพราะว่าถ้ากดไลค์กดแชร์ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับอยากได้ในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับก็มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็ยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับและคลิปตอนเย็นวันนี้นะครับก็มีการเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับก็ฝากติดตามกันไปด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับบ๊ายบาย